โอ้ย สวัสดีครับผมแชมป์พลดอนนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มาพบกับรายการ
ลองดู เย้ เย้ด้วยสิ เย้
โดยลองดูในวันนี้นะครับก็จะพาไปดูหนังผีด้วยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ช่างมันเถอะ
ส่วนตัวเป็นคนที่กลัวผี
นั่นเลยครับเริ่มกันเลย ไหนอาวุธเขาอะ
ภาคสอง
เพื่อนมัน
แฟน
แฟนมัน
อย่ามาเล่นกับฉันฉันยุ่งอยู่
แชทนี่แบบสมัย
โปรแกรมอะไรอะ
Chat my face just connect you are now connected Free Nelson
วิถีคนเหงา
Mandela
วิถีคนเหงา
next แต่เขามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอวะ
แฟนไม่เล่นด้วยไงเลยเหงา
อ๋อ <laughs> มันแอบกันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น มันตกใจด้วย เป็นอันนี้เรื่องอะไรนะ
Hey, honey, come here.
เธอ
Hacked อือหือ เน้นๆครับบอกเลย อืม อืม
กระตุก
มีดโอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยอยากจะหลับตาจริงๆอะไรที่มีมีดเข้ามาเกี่ยวข้องอะ โอ้ยเชยมือมึงอะ มือมึงอะ ไม่มือมึงอะ
ทำไมเห็นแบบนั้นน่ะ เอามานี่ก่อน
ฮะ อะไรวะ
คืออะไร
ไม่มีความกลัวเลยเมื่อกี้
ไม่อะไร
ไม่รู้
โอเคตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
เออ
ตั้งสติตั้งสติ อันนี้เรื่องอะไร
The Moonlight หรือเปล่าวะ เท่ ปับ
ใจหาย ปั๊บปั๊บ ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ก้มดูแบบเนี้ย
แกทำไง
โคตรหลอน
แกปล่อยให้กุญแจหายไปงั้นเหรอ มันมีเสื้อแล้ว ล็อก
ล็อกยัง
ลองแล้ว เปิดได้ไงวะ
มีกุญแจไง
อืม หายแล้วมึง
ล็อกก็ล็อกไม่ได้
ทำไมไม่เอาขาถีบเอาขาเขี่ยเอา เพื่อเขาเขาจะเอาขาเขี่ย
เวลามีสติไม่มีหรอกใช่ไหม แบบรีบๆกลัว
นี่คืออะไรเนี่ย ไม่ต้องเอาไฟฉายส่องนะ
ๆอาวุธ
อ๋อ
อ้าวกุญแจ
อืม ปาบหลัง ทักทายอยู่ในรถ ตี
คืออะไร
เหี้ย เออ
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
บางทีอาจจะเป็นเพราะ
รอบนี้เสมอ
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเรา เราเจออะไรที่หนักหน่วงกว่านี้มาก่อน มีส่วนไหม เราเจออะไรที่แบบหนักมาก พอมาเจอนี้รู้สึกแบบ
อืม
แค่นี้เองเหรอ
อืม
มาเรื่องนี้ เรียกว่า
มาแบบแบลๆน่ารักน่ารัก
ใช่ครับของ เอ็ม สามสิบเก้า น่าจะเป็นของไทยด้วยนะ เลขไทย
เนี่ยภาษาไทย
เรื่องสยองสองนาที
เรื่องเสียงสองนาที
ไม่เป็นหนังตลกปะวะ แล้วมีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนอาศัยอย่างมีความสุข
ผู้คนอาศัยอย่างมีความสุข
แต่แล้ว เมื่อถึงเวลาค่ำคืน
ทำคืน
ทุกคนพากันหวาดกลัว
หวาดกลัว
เพราะเขารู้กันดีว่า อะไรวะ ที่มีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาหลังเที่ยงคืน แม่
อืม เด็กน้อยเด็กน้อยดูดูการ์ตูน
เฮ้ยภาพสวยอะ ภาพมันสวยนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่านิทานก่อนนอนกันแบบแบบนี้แล้วเหรอ ใช่ไหม
สไลด์ให้อ่านเอง
คือแม่ดู
แม่ ไอ้ลูกเนาะ
แม่ แล้วแม่ก็มาดูอย่างเงี้ยตอนดึกตอนเดือนให้ลูกเห็นนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อืมหือ ไปคราวนี้จะหมกตัวอยู่ในห้อง ล็อกประตูไว้
คุมโปง
อะไรวะ อ๋อ
พ่อกลับมาบ้าน เอาแล้วเอาแล้ว
พล็อตเรื่องนี้ซ้ำมาก
เอาแล้วไฟกัน
อ๋อ เฮ้ยอะไรวะ
แม่ไม่ใช่คน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่คนทั้งคู่เลย
เหมือนตัวละครใน .A เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมไว้
หืม เป็นทั้งครอบครัวเลย ไหนลองกรีดสิ
อาย
กรีดแบบกรีดดังๆกว่านี้หน่อย
อาย
แพ้
ก็จบลงไปแล้วครับกับรายการลองดูตอนดูหนังผี <laughs> ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับหรือมาพูดคุยกันได้ที่ นี่เลย ตรงนี้แหละ เนี่ยด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้ จบแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me.
จบแล้ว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 